สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องชวนชมอีกครั้งนะครับ ชวนชมเนี่ยเป็นต้นไม้ที่สวยมากนะครับ ออกดอกให้เราชมได้ตลอดทั้งปี เลี้ยงง่าย ทนอึด แล้วก็ไม่ต้องเอาใจใส่อะไรมากนัก แต่วิธีการเลี้ยงชวนชมให้ออกดอก แล้วก็ดกให้เราชมได้ตลอดทั้งปีนั้นนะครับ แต่ละท่านแต่ละสวนก็มีวิธีที่แตกต่างกันไปนะครับ แต่สำหรับผมมีอยู่แค่3วิธีด้วยกัน วิธีแรกก็คือการเพิ่มดินหรือเปลี่ยนดินนะครับ ถ้าเป็นกระถางเล็กก็เอามาถอดกระถางแล้วก็เอาดินออกเปลี่ยนดินนะครับ เพิ่มปุ๋ยอินทรีย์ให้เขา จะเรียกว่าเปลี่ยนผมไม่อยากให้เรียกว่าเปลี่ยนเพราะผมไม่อยากให้ทิ้งดินเก่านะครับ ดินเก่าเนี่ยมันไม่ได้เสียอะไรเพียงแต่ว่าคุณค่าอาหารอาจจะน้อยลง แล้วก็เพิ่มอินทรีย์วัตถุให้เขานะครับ เปลี่ยนดินแล้วเราก็ยกต้นขึ้นเลยนะครับ ต้นเขาก็จะได้สวยรากเขาก็จะได้ลอยขึ้นมานะครับชวนชมเราก็จะสง่างามขึ้น วิธีการรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวเราไปชมในคลิปต่อๆไป อันนั้นเป็นวิธีที่1 วิธีที่2นะครับ2อย่างนี้ วิธีที่2ก็คือตัดต้นนะครับทำพุ่ม ทุกครั้งที่เราตัดต้นทำพุ่มเนี่ยเขาจะแตกยอดใหม่ พอแตกยอดใหม่แล้วเนี่ยเขาก็จะมีดอกให้เราชมได้ทุกครั้งนะครับ ส่วนวิธีการรายละเอียดในการตัดยังไงเนี่ยเราก็ไปดูรายละเอียดในคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งผมก็จะแยกออกเป็นย่อยๆ วิธีการทำชวนชมให้ออกดอกก็มี 1 2 3 นะครับ แล้ววิธีการที่ 3 ง่ายที่สุด แต่ผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ก็คือการใส่ปุ๋ยครับ จะใส่ปุ๋ยเคมีหรือใส่ปุ๋ยคอกก็ได้ อันนี้เป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดแล้ว ไม่ต้องทำอะไร แต่ถ้าใส่ปุ๋ยเคมี ดินเขาก็จะแข็งขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ การที่เราไม่ยกต้น ต้นเขาก็จะจมอยู่ในดิน กิ่งก็จะงอกยาวไปแล้วไปออกดอกที่ปลาย ไม่สวยครับ มันก็ต้องกลับมาที่วิธีทำพุ่มอยู่ดี แต่มันมีอยู่2ข้อที่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆที่เลี้ยงชวนชมนะครับ เป็นเทคนิคที่ควรทราบเลยก็คือว่า 1 ชวนชมไม่ชอบน้ำเยอะ ถ้าท่านรดน้ำเยอะ รดน้ำบ่อย รดทุกวันโอกาสเห็นดอกจะน้อยครับ จะเป็นพันธุ์ดูใบนะส่วนใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นชวนชมเนี่ยต้องเลี้ยงให้ค่อนข้างอดอยากนิดนึง ประมาณ 3-4 วันหรือ 1 อาทิตย์ก็ได้ ถ้าหน้าฝนเนี่ยไม่ต้องรดเลยนะครับ ปล่อยเขาไปตามยถากรรมไม่ตายครับ แถมยังออกดอกให้ท่านได้ชมอีกด้วยนะครับ วิธีการรดน้ำถ้าเป็นหน้าแล้งก็คือให้ดูจากดิน ดินรอบๆกระถางเขานะครับ ถ้าดินแห้งดูว่าแห้งมากค่อยลด ลดทีเดียวให้ลงน้ำให้น้ำลงแล้วก็ผ่านลงล่าง ถือว่าใช้ได้ เทคนิคที่2ที่ควรทราบก็คือว่าดินที่ใช้ปลูกชวนชมเนี่ยนะครับ หรือดินวัสดุที่ใช้ปลูกดีกว่า ควรจะเป็นดินที่ เราปรุงหมายถึงว่ามีการเอามาผสมแล้วนะครับซึ่งไม่ต้องทำอะไรมากครับก็ไปซื้อดินผสมสำเร็จตามถุงมาเนี่ยนะครับแต่ดินสำเร็จที่เขาให้มาส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นขุยมะพร้าวละเอียดนะครับแล้วก็แกลบดำมันจะค่อนข้างละเอียดรดน้ำแล้วน้ำอาจจะขังลอยอยู่พักหนึ่งแล้วค่อยลง เพราะฉะนั้นผมแนะนำให้หามะพร้าวสับนะครับชิ้นเล็กๆ ประมาณ1นิ้วครึ่งนิ้ว1เซนเนี่ยนะครับให้เรียกว่ามะพร้าวสับหยาบสับใหญ่นะครับขอซื้อมาเป็นถุงแล้วก็มาผสมกันครึ่งๆ อันนั้นแหละครับเป็น วัสดุปลูกที่ดีที่สุด นะครับหน้าฝนน้ำก็จะลงง่าย หน้าร้อนนะครับเขาก็จะอุ้มน้ำไว้ให้ชวนชมได้ กินน้ำได้ตลอดแต่ถ้าท่านขยันหรือว่ามีโอกาสที่จะหาปุ๋ยคอกนะครับพวกปุ๋ยหมัก มูลวัวมูลควายมูลสัตว์เนี่ยก็เอามาผสมโรยได้นิดหน่อยอย่าใส่มากนะครับเพราะหน้าฝนเนี่ยจะทำให้เน่าได้ง่าย แค่นี้แหละครับคือเทคนิคทีนี้ในวันนี้เนี่ยนะครับ ผมจะมาบอกวิธีการ ตัดยอดทำพุ่มนะครับให้ชวนชมมาเกิดพุ่มขึ้นแต่ไหนๆจะลองทำให้ชมแล้วเนี่ยนะครับผมจะทำสัก3ตัวอย่างผมมีต้นไม้ที่จะตัดอยู่หลายต้นนะครับเดี๋ยวผมจะลองตัดสัก3ต้นนะครับเอามาให้เห็นการตัดการพัฒนาการของการ ต้นไม้หลังจากตัดแล้ว จนถึงออกดอก ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมนะครับ เรามาเริ่มกันที่ต้นแรกเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกคือชวนชมเนี่ยถ้าเรารดน้ำใส่ปุ๋ยอย่างเดียวเนี่ยนะครับเขาก็จะยืดยาวไปแล้วก็ไปออกดอกตามยอดใช่ไหมครับ เราอย่าไปเสียดายนะครับ เราตัดทำพุ่มซะเลยแบบนี้ครับ ผมจะทำพุ่มให้สูงใหญ่หน่อยนะครับก็เลยวัดออกจากโคนออกมาในประมาณคืบหนึ่งนะครับสำหรับต้นนี้ การตัดนี่เราก็ต้องดูด้วยนะครับตัดให้เหนือตานะครับ ตาก็คือรอยของใบที่ร่วงไปแล้วเราต้องกะว่าจะให้เขาแตกกิ่งตรงไหนนะครับเขาจะแตกตรงตาเพราะฉะนั้นเราต้องตัดเหนือตานะครับ ผมจะไม่ทายาอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับผมจะปล่อยให้แห้งเองตามธรรมชาติ โดยการรักษาความสะอาดที่อุปกรณ์ที่เราจะใช้ทุกครั้งหลังจากใช้เสร็จแล้วนะครับปล่อยให้แห้งเลยตามธรรมชาติครับ7 วันผ่านไปนะครับจะสังเกตว่าเขาก็จะแตกมาตามตาที่เราเว้นเอาไว้เห็นไหมครับพอเราตัดเหนือตาปุ๊บเขาก็จะแตกตาสุดท้าย ก่อนถึงแผลเห็นไหมครับซ้ายขวา ซ้ายขวาเขาก็จะแตกแบบนี้นะครับ มันจะมีแตกล่างบ้างนะครับก็ไม่เป็นไร14 วันผ่านไปนะครับ เขาก็จะเริ่มแตกใบ สวยทุกช่อนะครับแล้วก็จะเริ่มแทงดอกออกมาเล็กๆให้เราเห็นเป็นตุ่มๆครับ และนี่ครับ 3 อาทิตย์ผ่านไป 21 วัน ดอกก็จะเริ่มสวยงามนะครับ รดน้ำเหมือนเดิมนะครับ เอาแห้งๆ ไม่ต้องชื้นมาก จะสังเกตว่าแตกทุกช่อนะครับ ทุกช่อที่เกิดเป็นใบ ทุกยอดที่เกิดเป็นใบก็จะมีช่อดอกออกมา นี่นะครับ ผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะครับ เขาแตกออกมาตามธรรมชาติ และนี่คือ 4 อาทิตย์ผ่านไปนะครับ ดอกบางส่วนเริ่มบาน แล้วก็จะไล่บานกันตามออกมานะครับ มีบางส่วนที่มีแมลงนะครับ ที่เข้ามากินดอกตูมก็ไม่สามารถบานได้ก็ไม่เป็นไรครับ ผมไม่ชอบใช้ยาฆ่าแมลงมันอันตรายต่อเราเองด้วยครับ และนี่คือต้นที่2นะครับ ผมตัดไปแล้ว แต่ก็ยังนึกทันนะครับ มาคว้ากล้องมาถ่ายนะครับ อันนี้เป็น 7 วันผ่านไปนะครับ เห็นไหมครับ เขาก็จะแตกตามตาที่เราเว้นเอาไว้ แตก ตาสุดท้ายนะครับ ก่อนถึงแผลนะครับ จะเป็นซ้ายหรือขวาล่างหรือบน ถ้าเรากะให้ดีพยายามให้มันมีซ้ายมีขวานะครับ อย่าไปตัดล่างกับบน เพราะไม่อย่างนั้นแล้วกิ่งที่ออกมามันจะแทงลงล่างครับ อันนี้ 14 วันผ่านไปนะครับ ก็โตขึ้นมาอีกนิดนึง ทุกๆยอดก็จะแทงใบออกมาสวยงามครับ เราพยายามรักษาใบรุ่นนี้ให้ดีนะครับ เพราะว่าถ้าเขา โดนแมลงกินไปเนี่ย ดอกเขาก็จะอาจจะออกมาไม่สมบูรณ์หรืออาจจะไม่ออกเลยครับ อันนี้ 3 อาทิตย์ผ่านไปนะครับ อันนี้คือยอดแรกที่เขาแตกออกมา ยอดหลังๆที่แตกตามออกมาเห็นไหมครับ ทุกๆยอด จะมีดอกตามออกมาหมดเลยเห็นไหมครับ28 วันผ่านไปดอกก็ทยอยบานนะครับ มีบางส่วนที่ดอกถูกแมลงกินไปนะครับ ซึ่งก็ช่างเขาครับ เพราะว่าผมไม่ชอบใช้ยาฆ่าแมลงอย่างที่บอกอันตรายกับคนในบ้านกับเราเองครับ ต้นนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะชื่อคริสต์มาสซานตาคลอส แต่ผมว่าไม่ค่อยเหมือนนะครับ มันจะมีชมพูมากหน่อย น่าจะเป็น เขาเรียกอะไรครับ พี่น้องกับคริสต์มาสซานตาคลอสครับ 35 วันผ่านไปนะครับ ดอกรุ่นแรกก็เริ่มโรยไป ดอกรุ่นใหม่ก็พยายามแทงตามกันออกมาเห็นไหมครับ ไม่ขาดสายเลยนะครับ อันนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะครับ ง่ายไหมล่ะครับ ใครๆก็ทำได้เห็นไหมครับ ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะครับ ทั้งเด็กนะครับ ถ้ามีความรู้ตรงนี้ลองทำดูนะครับ แต่มีข้อห้ามและข้อจำกัดของผมอยู่อย่างเดียวคืออย่าทำหน้าฝนนะครับ เพราะความชื้นสูงจะทำให้สิ่งที่เราตัดและทำไปเน่าได้ครับ อันนี้เป็นต้นที่3นะครับ ซึ่งผมตัดไว้แล้วแต่ไม่ได้ถ่ายตอนตัดไม่เป็นไรครับ ผมเลี้ยงแบบบอนไซต้นนี้จะเห็นตั้งแต่โชว์มาหลายคลิปแล้วนะครับ เลี้ยงแบบบอนไซก็ต้องเลี้ยงในกระถางเล็ก เราก็ต้องทำเป็นพุ่มเล็ก เพราะฉะนั้นผมจะตัดให้สั้นหน่อยนะครับ ประมาณสัก2นิ้ว ในภาพนี้ก็ผ่านมา7วันแล้วนะครับ เขาก็ทยอยแตกยอดอ่อนออกมาครับ เห็นไหมครับ แตกทุกช่อ ตามตาที่เรากำหนดเอาไว้ครับ นี่นะครับ 3 อาทิตย์ 21 วัน ดอกตูมก็ตูมตามกันออกมานะครับ ดอกบานก็บานตามกันออกไป ต้นเล็กกระถางเล็กนิดเดียวนะครับ แต่ออกดอกเต็มต้นเห็นไหมครับ ง่ายมากครับ ใครๆก็ทำได้ ต้นนี้นะครับมีจุดเด่น อันนี้ 35 วันแล้วนะครับ จุดเด่นที่ผมกำลังจะพูดเห็นไหมครับ ทางขวามือสุดนี่คือดอกเพิ่งบานวันแรก ตรงกลางเนี่ยบานวันที่2นะครับ ก็จะมีเรื่อยๆสีแดงชมพู ส่วนทางซ้ายมือเนี่ยบานวันที่3ครับ ก็จะมีชมพูแดงมากขึ้นเห็นไหมครับ 3 สีในต้นเดียวกัน สวยงามมากๆครับ เลี้ยงชวนชมเนี่ยไม่มีเบื่อเลยครับสำหรับคนที่ชอบดอกไม้ครับ ก่อนจะจบคลิปนี้นะครับ ผมก็ฝากไว้อีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้เป็น สีขาวนวลนะครับ ยังไม่ถึงเหลือง ถ้าไม่สังเกตใบเนี่ยหลายคนจะคิดว่าเป็นดอกกุหลาบด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะครับ สวยงามมากครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะครับ ที่ติดตามชมมาโดยตลอด ทุกอย่างไม่ยากนะครับ ลองทำดูแต่อย่าทำหน้าฝนเท่านั้นเอง ขอให้ประสบความสำเร็จทุกๆคนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ